This year,
ปีนี้นะครับ
I want to challenge you
ผมอยากจะขอท้าทาย
to press forward toward the prize of the high call of God.
ให้บากบั่นไปสู่หลักชัยนะครับไปยังเป้าหมายที่สูงกว่าเดิม
You don't have all the answers.
คุณอาจจะไม่มีคำตอบทั้งหมด
That's fine.
ไม่เป็นไรครับ
But you do know the one answer,
แต่คุณรู้แค่คำตอบเดียว
and that's God.
นั่นก็คือพระเจ้า
You know, His ways are higher than our ways.
เพราะว่าทางของพระองค์สูงกว่าทางของเรา
His thoughts are higher than our thoughts.
ความคิดของพระองค์สูงกว่าความคิดของเรา
He has it all figured out.
พระองค์คิดไว้หมดแล้ว
And the ending is good
และปลายทางนั้นดี
if we stay faithful.
ถ้าเรายังคงรักษาความสัตย์ซื่อของเราเอาไว้
If we press towards the prize of the
ถ้าเราจะบากบั่น มุ่งสู่หลักชัยของเรา
call of God. Amen?
เอเมน
We would all get up at 4 a.m. for 1 year for 10 million baht.
เราจะตื่นตีสี่อธิษฐาน1 ชั่วโมงสำหรับเงิน10 ล้านใช่ไหม
I'm not asking you to get up at 4 a.m.
ผมไม่ได้ขอให้คุณตื่นตีสี่นะครับ
But maybe get up just a little bit earlier than normal.
แต่อะไรที่คุณตื่นอยู่เนี่ยให้ตื่นเร็วขึ้นอีกหน่อยหนึ่ง
If you get up at 10 o'clock in the morning, get up at 9:30.
ถ้าสมมุติว่าคุณชอบตื่น 10 โมงเช้าก็ตื่นสัก 9 โมงครึ่งก็ได้
If you're not a morning person,
ถ้าคุณเป็นคนที่ตื่นเช้า
if you're not a morning person,
ถ้าคุณไม่ใช่เป็นคนที่ชอบตื่นเช้า
but you're a night person,
แต่คุณเป็นคนที่ชอบใช้เวลาตอนดึกๆ
spend your time with God at night.
ก็ใช้เวลาดึกๆกับพระเจ้าก็ได้
I know there's many verses in the Bible about seeking God in the morning.
ผมรู้ว่ามีข้อพระคัมภีร์ที่กล่าวว่าให้แสวงหาพระเจ้าแต่เนิ่นๆตั้งแต่เช้าตรู่
But it doesn't mean it's the only time you can seek God.
แต่นั้นไม่ได้หมายความว่ามันเป็นเพียงเวลาเดียวที่เราจะแสวงหาพระเจ้าได้
Or the only time that is holy to seek God.
หรือมันไม่ใช่เป็นเวลาที่บริสุทธิ์เวลาเดียวเท่านั้นที่เราจะแสวงหาพระเจ้า
If you're not a morning person,
ถ้าคุณไม่ใช่เป็นคนที่ตื่นเช้า
God doesn't want you to seek God in the morning. God does not want you to seek Him in the morning.
พระเจ้าก็ไม่ได้ต้องการให้คุณไปตื่นแต่เช้าตรู่มาแสวงหา
Because this is what you look like.
เพราะถ้าคุณตื่นมาหน้าตาคุณจะเป็นแบบนี้
Father, we love you, Lord.
พระบิดา เจ้า รักพระองค์
Coffee. I need coffee. I need coffee.
กาแฟอยู่ไหนกาแฟ
Where's the coffee? Lord, I love you. Father, I love you, Jesus.
โอ้พระบิดาเจ้าลูกรักพระองค์พระเยซูลูก รักพระองค์
I love you, Jesus.
ลูกรักพระองค์
Ooh, but Starbucks
โอ้นึกถึงสตาร์บัค
is opening in 10 minutes.
กว่าจะเปิดก็10 โมง
That's what we look like, yeah?
สภาพเราก็จะเป็นแบบนั้นถูกไหม
But some of you
สำหรับพวกคุณบางคน
are night people.
เป็นคนที่ชอบอยู่กลางคืน
You can stay up till midnight, no problem.
คุณสามารถอยู่ถึงเที่ยงคืนโดยไม่มีปัญหาอะไร
1 o'clock, no problem.
ตีหนึ่งก็ยังไม่นอน
So seek God at night.
ก็เอาช่วงเวลานั้นแหละที่เคยชินอย่างนั้นแสวงหาพระเจ้า
Amen. Be a little bit clever.
เราต้องฉลาดหน่อยนึง
Are you clever?
คุณฉลาดไหม
Say amen.
ถ้าฉลาดก็เอเมนซะหน่อยนึง
Amen. Amen.
เอเมน
And as we press towards the prize of the upward call,
และในขณะที่เราบากบั่นมุ่งไปสู่หลักชัยเพื่อจะรับรางวัลของเรา
We'll make progress.
เราก็จะก้าวไปข้างหน้า
It's not easy.
มันอาจจะไม่ใช่ง่ายนัก
Sometimes we have to make sacrifices.
เพราะบางครั้งเราจะต้องยอมเสียสละ
That's okay.
ไม่เป็นไรเลย
It's worth it.
แต่มันคุ้มนะ
If the kingdom of God is of great value, it's worth it.
ถ้าแผ่นดินของพระเจ้าล้ำค่าแล้วก็คุ้มนะครับ
And we'll be willing to go when we don't know where we're going.
เราก็จะเต็มใจที่จะไปในที่ที่เราไม่รู้ว่าจะไปที่ไหน
Or when it will happen.
หรือเมื่อไหร่ที่จะเกิดขึ้น
Or how it will happen.
หรือจะเกิดขึ้นได้อย่างไร
Or why God is asking us to do that in the first place.
หรือพระเจ้าขอให้เราทำสิ่งเหล่านี้ทำไม
Amen?
เอเมนไหม
Let's stand together.
ให้เรายืนขึ้นร่วมกันนะครับ
We finish at 1, right?
เราเลิกตอนบ่ายโมงตรงใช่ไหม
Right? So I'm early, right?
แสดงว่าผมเลิกเร็วใช่ไหมครับเนี่ย
Let's pray. Close your eyes.
ให้หลับตานะครับเดี๋ยวเราอธิษฐานร่วมกัน
Father, we thank you for your word.
พระบิดาเจ้าลูกขอบพระคุณพระองค์สำหรับพระวจนะของพระองค์
We thank you for you.
ลูกขอบพระคุณสำหรับพระองค์เอง
You are our reward, Father.
พระองค์เป็นบำเหน็จของเรา
The kingdom of heaven is what we seek, Father.
แผ่นดินสวรรค์คือสิ่งที่เราแสวงหา
Lord, I just commit every life that is in this room to you.
และลูกขอมอบทุกชีวิตที่อยู่ในห้องนี้ให้กับพระองค์
Father, I ask that you help them by the Holy Spirit.
ขอพระองค์ทรงช่วยพวกเขาโดยพระวิญญาณบริสุทธิ์ของพระองค์
Each day,
ในแต่ละวัน
each challenge that they face,
แล้วก็ทุกการเผชิญที่เขาต้องเผชิญ
that they would remember to trust in you, Father.
ที่เขาจะจำอยู่เสมอว่าเขาจะวางใจในพระองค์
That they would trust in your grace,
เขาจะวางใจในพระคุณของพระองค์
in your anointing,
ในการเจิมของพระองค์
in your strength,
ในกำลังของพระองค์
and that they'll grow closer to you.
และในขณะที่เขาเข้าใกล้พระองค์
That they will not forget
เขาจะไม่หลงลืม
the value of your kingdom,
คุณค่าของแผ่นดินของพระองค์
the value of our relationship with you.
คุณค่าของความสัมพันธ์สนิทที่มีกับพระองค์
And we expect to hear great testimonies, Father,
เรามีความคาดหวังที่จะได้ยินคำพยานที่ยิ่งใหญ่
of how you moved in their lives.
ว่าพระองค์ทรงเคลื่อนไหวในชีวิตของพวกเขาอย่างไร
We pray a blessing on this church.
ลูกอธิษฐานขอพระพรมายังคริสตจักรนี้
Lord, that they will be able to do great things for your kingdom,
ขอให้เขาได้ทำสิ่งที่ยิ่งใหญ่ให้กับแผ่นดินของพระองค์
to glorify your name,
เพื่อถวายพระเกียรติแด่พระองค์
to help people find their life in Christ Jesus.
เพื่อที่จะช่วยคนอีกมากมายให้พบกับชีวิตในพระคริสต์
Thank you, Father God, for those plans,
ขอบคุณพระองค์สำหรับแผนการเหล่านี้
that you're working them already.
ที่พระองค์ทำงานอยู่ในพวกเขาอยู่แล้ว
We give you praise and glory.
ขอถวายคำสรรเสริญและพระเกียรติแด่พระองค์
In Jesus' name,
ในพระนามพระเยซูคริสต์
amen.
เอเมน